เดี๋ยวกำลัง
ถูกไม่ได้นะครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะเริ่มเลยครับ
ได้ตรงนู้นก็ได้ไหมค่ะ
อ่ะมองตรงเลยครับอ่ะวันนี้สรุปคือไงเรายืนยันอีกทีว่าเราออกแน่นอนสิ้นปี
ค่ะตามที่ได้โพสต์แจ้งไว้คือจริงๆที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าเราอยากส่งข่าวให้กับคนที่เขาติดตามเราโดยเฉพาะว่าคนที่อยู่ในโซเชียลก็ดีหรือคนที่เขาเป็นแฟนๆรายการที่เราทำอยู่ว่าตอนนี้เรามีแผนที่จะยุติบทบาทการทำหน้าที่ความเป็นพิธีกรแล้วนะแล้วก็ถ้าไม่ได้เห็นหรือว่าอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหน้าจอทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะรายการประจำที่ทำอยู่ทั้งหมดเลยตอนนี้ค่ะ
อันนี้หมายถึงหน้าจอทีวีหรือ YouTube ด้วยครับ
หน้าจอทีวี YouTube ด้วยค่ะ YouTube ที่เป็นรายการประจำที่ตัวเองทำอยู่ด้วยค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปเราใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมครับกับการที่จะโพสต์
ไม่นานค่ะเพราะว่าแค่รอช่วงจังหวะที่มันมีบางรายการที่มันครบซีซั่นแล้วก็ จะขอยุติแล้วก็ไม่ทำต่ออย่างเงี้ยค่ะพอดีมันครบ มี2รายการที่มันครบซีซั่นพอดีแล้วหนูตัดสินใจว่าหนูจะไม่ต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้ทำต่อก็เลยเป็นจังหวะพอดีที่คิดว่าควรจะแบบส่งข่าวให้กับแฟนๆได้รู้ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สาเหตุจริงๆที่เรารู้สึกว่าพอแค่นี้ดีกว่าคือ
มันก็ตกลงกับตัวเองมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยค่ะตอนที่ตัดสินใจมาทำงานตอนแรกไม่คิดว่าจะอยู่ยาวขนาดนี้ด้วยซ้ำนะคะตอนที่ได้เข้ามาก็คิดว่าได้อยู่สักแบบครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าถ้าหมดกระแสแล้วอะไรแล้วก็คงจะได้ไปแต่ปรากฏว่ามันลากยาวมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีหลายเรื่องที่มันเหมือนว่าสัญญากับตัวเองหรือมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำแล้วมันไม่ได้ทำและถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องรีบตัดสินใจเลยว่าอ่ะยุติดีกว่า
อืม
แต่การออกจากวงการในที่นี้นี่คือถาวรไหม
อืม
น่าจะถาวรนะคะหมายถึงว่าถ้าเป็นงานประจำอ่ะคงจะไม่ได้เห็นหนูในบทบาทที่หนูรับงานช่องประจำแล้วแต่ถามว่าจะไม่เห็นเลยอ่ะก็คงไม่ใช่อ่ะถ้าอย่างที่หนูพูดในรายการทัวร์มาลงก็คือถ้ามันมีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันมีประเด็นถ้ามันมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องทางศาสนาหรือเรื่องอะไรที่รายการ
น่าสนใจ
โทรมาหาหนูอย่างเงี้ยแพรรี่ช่วยมาพูดเรื่องนี้ให้หน่อยเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะรับเชิญในฐานะที่เป็นคนออกมาให้ความคิดเห็นอะไรอย่างงี้ค่ะ
ในเวอร์ชันรายการ เหมือนแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในวงการบันเทิงไม่ใช่
อ้าวแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่ครับ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงว่าการเป็นแขกรับเชิญสมมติไปออกรายการให้ความรู้หรือว่าเรื่องศาสนา
ค่ะ ใช่ค่ะก็หนูก็จึงยืนยันอีกครั้งว่าการยุติบทบาทของหนูก็คือการยุติบทบาทหน้าที่ประจำหมายถึงงานประจำที่ทำประจำแล้วมีสัญญากับช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทำ
อ่า แต่การไปออกรายการที่สมมติพูดถกเรื่องปัญหาศาสนาอะไรอย่างนี้เรายัง
ค่ะ อย่างทำก็อาจจะเจอหนูต่อให้ไม่ต้องเป็นรายการทีวีนะคะในโซเชียลใน TikTok ในช่องทางของหนูก็ยังเจอหนูอยู่ค่ะ
ไม่รวมหนังละครการแสดงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ก็คงไม่มีเวลามารับเล่นให้เขาหรอกค่ะ
อืม
นิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ค่อยว่า
ทำไมเราถึงลดมันขนาดนั้นลดเวลาวงการบันเทิงลงขนาดนั้น
ค่ะ ก็สำหรับหนูรู้สึกว่าคนหลายคนก็จะแบบ มาแบบคอมเมนต์นะเนาะตอนที่หนูโพสต์ไปคนก็จะบอกว่า เร็วไปหรือว่าเสียดายอะไรอย่างนี้แต่สำหรับหนูรู้สึกว่ามันเยอะแล้วก็พอสำหรับหนูในจุดที่หนูรู้สึกว่ามันพอสำหรับตัวเองเนี้ยค่ะ
คือหลายคนค่อนข้างเสียดายไงเพราะว่าวงการบันเทิงจะว่าเข้าง่ายก็ไม่ง่ายจะเข้ายากมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เข้าสักที
มาอยู่ในจุดนี้แล้วอ่ะ
ค่ะ
เออมันไม่เสียดายเหรอเออขอโทษค่ะ
เออ
นานไปหน่อย
<laughs> อะไรนะคะ
ไม่เข้าสักที
คือเราไม่เสียดายหรอเพราะว่า
อ่ะหลาย
ค่ะ
มันไม่ได้เข้าง่ายๆเออ
คนมองว่า ทำไมเรายอมทิ้งรายได้มหาศาลออกไปเพื่อที่จะกลับไปบ้านเกิด
ด้วยตัวหนูอะตอนที่หนู กลับไปบ้านครั้งหนึ่งแล้วช่วงนั้นหนูก็ ไปอยู่ที่บ้านแล้วหนูก็คิดเหมือนกันว่าตอนไปอยู่บ้านคงไม่สามารถทำรายได้ได้หรืออะไรแต่ในความเป็นจริงคือตอนนั้นต่อให้หนูกลับไปบ้านหนูก็มีช่องทางที่หนูจะทำมาหากินได้หนูรู้สึกว่าอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าหนูออกจากวงการแล้วหนูเสียรายได้ไปเลยแน่นอนมันอาจจะข้างนอกอะทำงานนอกมันไม่ถ้ามองแบบคนข้างนอกเนาะเขาก็จะมองว่ามันไม่ได้สบายเหมือนในวงการหรอกวงการสบายเป็นงานสบายอยู่หน้ากล้องทำไมไม่ทำแต่จริงหนูคิดว่าหนูทำได้หมายถึงว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วมันอาจจะ งานมันอาจจะยากขึ้นหรือหน้าที่มันอาจจะเยอะขึ้นในบทบาทเช่นการเป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเรื่องจุกจิกอะไรเยอะแต่หนูคิดว่าอย่างน้อยหรือยังไงหนูก็ยังมีรายได้ได้ค่ะ
ไม่แต่อย่างเมื่อกี้ที่น้องเขาถามคือมันเป็นก้อนเงินที่ค่อนข้าง
อ่า
ค่ะ
มากกว่าถ้าเป็นทำอาชีพอื่น
มากมูลค่ามากกว่าที่
เสียดายไหม
มันพอแล้วค่ะหนูไม่รู้จะเอาเงินไปทำไมนักหนา
อ่ะไม่งั้นพี่ก็ถามต่อไปเลยแสดงว่าเรารวยแล้ว
โอ้ตอนนี้ได้เยอะแล้ว
<laughs> ไม่รู้สิสำหรับหนูพอแล้วหนูคิดว่าหนูพอแล้วดีกว่าไม่อาจจะไม่รวยแต่พอแล้วมีเงินก้อนหนึ่งที่คิดว่ากลับไปเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แล้วก็เอาไปต่อยอดสำหรับการทำธุรกิจได้ก้อนหนึ่งที่พอแล้วค่ะ
อ่ะ แล้วแพรรี่ไม่เสียดายเหรอ1 ปีมันเร็วเกินไปสำหรับการที่จะ
อีกสักปีไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ เสียดายค่ะเพราะหนูรู้สึกว่า มันเยอะอ่ะเมื่อตัวหนูเองมองแล้วก็ให้คำตอบกับตัวเองว่าเอ้ยอันนี้มันเยอะแล้วนะมันมากมันไกลเกินความฝันที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้ด้วยซ้ำฉะนั้นมันจึงไม่ได้รู้สึกว่ามันน้อยหรือมันน่าเสียดายอะไรเพราะว่าตัดสินใจแล้วค่ะแล้วก็มีการวางแผน step ของการดำเนินชีวิตของตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะทำอะไรมากไม่จะทำอะไรบ้างไม่ใช่ว่าอยู่ๆคือคิดจะไปก็ไปเลยแล้วก็ไม่ได้วางแผนอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ถ้าแบบนั้นนะหนูจะเสียดายแต่ว่าหนูมี step การที่หนูจะจัดการตัวเองแล้วหลังจากที่หนูจะ move จากจุดนี้ค่ะ
แพรรี่ณวันนี้เราตัดสินใจแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าครึ่งปีหลังจากเนี้ยเราอยากจะกลับเข้ามามันจะต้องมีกระแสตีกลับนะเราว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ห นูว่าชีวิตมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่างนั้นนะถ้าหนูตัดสินใจโพสต์แล้วอะไรแล้วนั่นคือหนูต้องมั่นใจแล้วและอย่างเพจหนูคนตามตั้ง3 ล้านอยู่ดีๆหนูจะมาแบบเหมือนพูดแบบเหมือนคนแบบพูดอะไรแล้วสับปรับไปเรื่อยมันหนูคงไม่ทำแบบนั้นน่ะก็เหมือนตอนหนูสึกมานั่นแหละคนก็คิดว่าสึกมาเดี๋ยวก็กลับไปบวชอะไรอย่างเงี้ยหนูคงไม่เอาชีวิตเป็นเรื่องล้อเล่นแบบนั้นนะคะ
อืม อืม
ไม่งั้นพี่ถามชาวบ้านเลยก็คือเราไม่กลืนน้ำลายตัวเองแน่นอน
ได้ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ไม่หนูไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนั้น
แต่อย่างบาง แต่อย่างบางคนคือจับตามองแล้วเหมือนคอยจับผิดเราตรงนี้เราอยากจะบอกเขายังไงว่าสบายใจได้ไม่ต้องจับผิดฉันไปแน่
ค่ะ ก็ปล่อยเขาจับไม่ก็ต้องปล่อยเขาจับผิดแหละหนูว่าคงไม่บอกเขาแต่เหมือนอย่างมีก็มีบางคนหนูว่าหนูอะไรอย่างนี้เนาะไม่เชื่อหนูแหละพูดง่ายๆคือเขาไม่เชื่อเขาแบบการที่ออกมาพูดอย่างนี้เป็นคอนเทนต์ก็แล้วแต่เขาแต่หนูเชื่อมั่นว่าถ้าหนูพูดอะไรแล้วทำอย่างนั้นนะสิ่งที่คนอื่นพูดมันก็ไม่เข้าหนูมันก็เข้าคนที่เขาพูดเองเพราะหนูไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูด
เออ อืม อืม อืมหรือถ้ามองอย่างมุมคือเราลงตอนที่เรายังเป็นแพรรี่ไพรวัลย์
ค่ะ
ดีกว่าไหมหรือว่ายังไง
มันจริงๆสาเหตุสำคัญมันไม่ได้มาจากตรงวิธีคิดแบบนี้แต่มันมา
ไม่ใช่ชื่อเสียง
ตรงจุดว่ามันถึงจุดนี้มันพอ กับหนูแล้วก็มันเป็นสัญญาที่หนูเคยพูดกับตัวเองไว้ว่า1 ปีแล้วหนูจะไปทำอะไรต่ออย่างนี้แล้วหนูก็มีเรื่องแม่เรื่องครอบครัวหนูที่หนูต้องไปจัดการ
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ยเรื่องแม่ก็เป็นเหตุผลหลักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าตอนที่หนูสึกมาหนูก็พูดว่าหนูสึกมาเพื่อหนูจะมา
ดู ดูแล
ดูแลแม่แต่ว่าถามว่าทำงานในวงการดูแลแม่ได้ไหมได้แต่มันเป็นการดูแลด้วยการเอาเงินไปให้แล้วแม่ก็ได้รักษาตัวแต่ตัวเราไม่ได้อยู่กับแม่
อ๋อ
ก็คือเหตุผลอันดับหนึ่งเลยคือคุณแม่
อ๋อ
ด้วยค่ะด้วยว่าโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้คือแม่ก็ให้ยาแรงขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอาการที่แม่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นไปในทิศทางใดจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็แสดงว่าอยากไปใช้เวลากับแม่
ใช่แล้วก็ไปอยู่กับแม่ด้วยแล้วก็ทำยังไงก็ได้ตัวเองสามารถมีรายได้ไปด้วยหนูว่าอันนี้มันคือไม่ใช่แค่ความฝันของหนูนะทุกคนน่ะถ้าเขาเลือกได้เขาอยู่บ้านแล้วเขาทำมาหากินได้แล้วเขามีความสุขเขาได้อยู่กับครอบครัวใครก็อยากเลือกช้อยนี้
อืม
อ่า
อืม
สรุปก็คือง่ายๆคือหนูมาอยู่ในตรงจุดที่หนูคิดว่าหนูสามารถทำได้ในจุดนี้คืออยู่กับครอบครัวด้วยแล้วก็
อืม
สร้างรายได้มีงานทำด้วย
อันนี้คืออิ่มตัวไหมครับผมกับคำว่าวงการบันเทิง
อิ่ม ไม่ได้อิ่มตัวกับวงการบันเทิงอิ่มตัวกับตัวเองมั้งคะรู้สึกแบบ1 ปีคือหนูตื่นเช้ามาหนูแต่งหน้าทุกวันนะคะแล้วแบบไปช่วงแรกๆนี่บางที 4-5 งานแบบเนี่ยเหมือนมันเนี่ยพี่พจน์แซวทำไมเขียวก็แต่งตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
<laughs>
ตั้งแต่9
อ่า
โมง 10 โมงจนลากยาวมานี่หน้าแต่
อ่ะจริงๆคือเราไม่ชอบความสวยที่เราแบบว่าสวยใส่วิกเปลี่ยนวิกทุกวัน
ทุกคนก็ชอบความสวยแต่ความสวยมันแลกมาด้วยอะไรบ้างครับบางทีมันเหนื่อยนะคะทำงานแต่งหน้าออกไปทำงานทุกวันกลับเข้ามาต้องมาแบบอาบน้ำคลีนหน้าบางทีเป็นชั่วโมงแล้วหนูอะเป็นพระหนูอยู่เป็นพระในเมืองอยู่กรุงเทพมาหนูอยู่ในกุฏิแคบๆสี่เหลี่ยมแล้วหนูก็สึกออกมาแล้วหนูก็ยังมีชีวิตแบบเดิมอีกก็คือไปทำงานเสร็จแล้วก็เข้ากลับมาบางทีก็ถามตัวเองว่าต้องการชีวิตแบบนี้เหรอจริงๆเหรอแบบถึงเวลาก็ไปทำงานพยายามมีสนุกสนานเสร็จแล้วกลับมาก็อยู่ในห้องแคบๆแบบนี้สี่เหลี่ยม
อ่ะ อ่า ไม่งั้นพี่ถามว่าเบื่อการแต่งหน้าเบื่อการเปลี่ยนวิกเบื่อที่ต้องตื่นมาต้องสวยให้ทุกคนได้เห็น
อาจจะซ้ำๆด้วยแล้วมันก็เลยทำให้มันรู้สึกว่าเนี่ยมันคือจุดอิ่มตัวแล้วเราอยากไปทำอะไรอย่างอื่น
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับอารมณ์นี้
โอ้โหก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะสักพักหนึ่งแล้ว
แสดงว่าตอนสึกมาใหม่ๆมันสนุกกับมันอยู่
มันก็ไม่ได้เชิงสนุกแต่ว่ามันหมายถึงว่าพอเรามาได้ทำงานเงี้ยมันมีประสบการณ์อย่างอื่นด้วยที่เราได้เรียนรู้มันก็ทำรู้สึกว่าเรายังอยากเรียนรู้อะค่ะแต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่า
เหนื่อย
มันเหนื่อยนิดนึง
ถ้า ถ้าเป็นนางงามเขาก็เอ้ยถ้าเป็นนักมวยเขาแขวนนวมเราก็จะแขวนวิกเหรอหรือว่าไง
ได้ค่ะจะบอกว่าแขวนวิกแขวนชุดแขวนวิกไป
เออ เท่ากับว่าไม่หรอกเออ
อ่ะอย่างนี้เราก็จะไม่เห็น วิกก็ฉายา
อาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้ มันก็ที่ยังเห็นถ้ามันแบบคือ
อืม
ถ้าออกมา
หนูคิดว่าต่อให้หนูแบบไม่ได้ทำงานประจำในวงการแล้วหนูออกไปกลับบ้านถ้ามันยังมีงานลูกค้า คือหนูก็ยังอยู่ในบทบาทฐานะของความเป็นอินฟูใช่ไหมคะถ้ามันมีแบบ
อ่าถ้าเขา request มา
ลูกค้าเขาอยากให้หนูทำงานให้เขาอะไรเขาอย่างเงี้ยหนูก็ยังต้องแต่งตัวอย่างนี้อยู่หรืองานที่หนูยังมีอยู่ตอนนี้ก็คืองานบรรยายที่มีอยู่เรื่อยๆเลยถ้าหนูรับเชิญไปบรรยายไปในองค์กรในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแต่งลุคอย่างนี้ไปคนก็ยังจะได้เห็นอยู่ค่ะ
แสดงว่าเพราะว่าถ้าเราไปคาเฟ่เราก็จะไม่เห็นลุคนี้เลย
เท่ากับว่า
ไม่เห็นแน่นอนค่ะถ้าไปที่บ้านหนูหนูก็จะอยู่แบบลุคแบบนี้ธรรมดา
หลังจากนี้ก็คือคำจำกัดความของเราคือ influ ไม่ใช่คนบันเทิงแล้วถูกไหม
ต้องอาจจะต้องพูดอย่างนั้นค่ะฟินอุนอินฟูเป็นหรือเปล่าไม่รู้
เอาไม่งั้นพี่ถามแล้วกันวิกชุดจะเอาไปทำอะไร
หลัง
ที่
ชุด
จากนี้
ถ้าเป็นชุดก็คือสามารถเอามาขาย ในราคาเสื้อผ้ามือสองได้แต่วิกเอาไปทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ต้องทิ้งไม่มีใครซื้อวิกไปใส่หน่อย
อ่า ร้อยแล้วร้อยวิกของเรานะ
เก็บไว้
ใช่มันต้องทิ้งค่ะเพราะถ้าใช้มาสัก 5-6 ครั้งแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแบบมันจัดทรงยากแล้วมันก็เสื่อมคุณภาพแต่เสื้อผ้าไม่ต้องเสียดายเลยเพราะว่าโอ้บางทีหนูเอามาไลฟ์ขายมือสองเนี่ยคือให้ราคาครึ่งต่อครึ่งเลย
อ่าเข้าใจอ่า
FC เขาก็อยากได้ชุดไปแต่เพราะว่าชุดหนูส่วนใหญ่มันเป็นชุดแค่ใส่ครั้งเดียว2ครั้ง
อืมอืม
เป็นชุดใหม่เลย
เพราะการที่เราบวชเป็นพระมามันเลยทำให้เราปลงทุกอย่างมาที่ว่าตัด
อ่ะคือ
เหมาะมัน
ได้ง่าย
ทำให้เราแบบรู้สึกไม่ค่อยอะไรอาวรณ์กับอะไรมากแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตมันแบบ เป็นอะไรก็ได้อะเราจะมีความรู้สึกแบบนี้ว่าไม่ได้ยึดติดกับภาพว่า เป็นแพรรี่เราต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องไปต่อให้มันสูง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 ขึ้นไม่เพราะเราเคยไปเป็นพระแล้วเรากลับมาสู่ความเป็นฆราวาสอะถ้าในมุมมองของคนอื่นเขาจะบอกว่าสูงสุดคือสู่สามัญแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันจะต้องเสียต้องทิ้งมากไปมากกว่านี้แล้วค่ะ
อ่า อ่าหรือว่าเพราะคำที่เม้นทางด้านลบมันเลยทำให้รู้สึกว่าฉันไปอยู่ที่ที่ฉันควรอยู่
หนีไม่ได้หรอกค่ะเราอยู่ตรงไหนถ้าตราบใดเรายังมีชีวิตอยู่นะคะต่อให้ไปอยู่ในภูเขาแม่ ไปมุดถ้ำอยู่ยังไงก็หนีคำคอรหาหนีโลกธรรมไม่ได้หรอกค่ะ
เรียกว่าผลกระทบรอบข้างก็คือไม่มีผลต่อการตัดสิน
ไม่มีผล
ไม่มีเลยไม่มีเลยหนูตัดสินใจเองยิ่งถ้าแบบถ้าหนูไม่ได้ตัดสินใจแล้วยิ่งมีคนแบบว่าหนูบูลลี่หนูหรือใช้คำแบบ
ใจ
toxic ใส่หนูหนูจะยิ่งทำงานเยอะขึ้นด้วยซ้ำแล้วหนูไม่ได้ตัดสินใจจะไปอ่ะ
ก็คือสู้อย่างนั้นฟาดกลับ
ใช่ใช่แต่นี่เราตัดสินใจเองอยู่แล้วค่ะไม่ได้มีคนมาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปไหนหนีไปไหน
อ่า ถ้าใน part ที่จะลาออกไปแล้วใน part เรื่องความรักล่ะเขา
ค่ะ
จะต้องไปยังไงเขาจะต้องไปกับเราด้วยหรือว่า
หมายถึงเขาคือ
ความรักไปถึง
แฟนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แฟน
ก็เขาก็รู้แล้วนะคะรู้มาสักพักหนึ่งแล้วหนูตั้งแต่ตอนที่เขาคบกับหนูใหม่ๆแล้วหนูก็เคยบอกแผนเขาว่าเนี่ยเรา มีโครงการที่จะทำคาเฟ่นะเขาก็รู้ว่าหนูซื้อที่มีที่อะไรอย่างนี้ วันหนึ่งถ้าเรียนจบแล้วถ้าแบบเขาไม่ได้ทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วยกันมาช่วยกันทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปเป็นบาริสต้าให้
อ่า
ช่วยกันทำหา
เขาก็รู้เขารู้ค่ะ
ก็คือก็ยังโอเคอยู่
โอเค
ยังโอเคค่ะไม่ได้มีปัญหา
เออเพราะ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าแต่งงานนี่จะมีแบบว่า
ต้องไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอคะ
ระยะทาง
เผื่อว่า
โน
มีปัญหาไหมครับจากบุรีรัมย์จันทบุรีนู่นนั่นนี่
ถามว่ามีปัญหาไหมด้วยความห่างกันหนูว่ามันก็ต้องมีช่องว่างเนาะช่องว่างมันจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหนูและเขาที่จะแบบหาโอกาสว่าอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็มาเจอกันครั้งหนึ่งถ้ามีงานหรือมีอะไรแล้วหนูก็ขับรถไปบุรีรัมย์บ่อย
อืม
ต่อให้ไม่ได้มีงานที่บุรีรัมย์แต่มีงานในโซนภาคอีสานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างหนูเคยมีงานที่โคราชหนูก็จะโคราชไปบุรีรัมย์2 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้
ก็คือบุรีรัมย์แค่ปากซอยเนาะ
ไม่ปากซอยนะคะ5 ชั่วโมงกว่านะคะ
เขา
เมื่อยก้นเลยนะคะหนูขับรถไป
เขาค่อนข้างเป็นที่รู้จักมากขึ้นอยากผลักดันเขาเข้าวงการแทนไหมครับหรือยังไง
มาก ถ้าเขาอยากทำหนูไม่ติดนะคะถ้าเขาสมมติว่าเขาอยากทำหรือมีผู้ใหญ่เห็นศักยภาพอะไรของเขาแล้วเขายินดีที่เขาจะมาอยู่ตรงจุดนี้หนูยินดีผลักดันเขา
ตัวเขาเองมีบอกว่าอยากทำไหมคะ
เขาไม่ได้บอกนะคะเขาไม่ได้บอก
แต่ว่าที่เราเห็นนะคือเขารู้สึกยังไงบ้าง มองไว้
ไม่ได้รู้สึกบอกว่าเสียดายหรือห้ามเราอะไรเลยนะคะ
เพราะล่าสุดในคลิปที่ไปซื้อ iPhone ให้หลายคนก็เลยบอกว่าเป็นเจ้าแม่บุญทุ่ม
หนูไม่ใช่เงินหนูนะ
อ้าว
อืม
ไม่ใช่เงินหนูว่าอยู่ดีๆหนูเอาเงิน50,000 กว่าบาทไปให้ผู้ชายเนี่ยมันก็จะดูตลกไปนะหนูว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเงินก็คือจากเงินที่เขาทำงานแล้วเขาฝากไว้แล้วเขาไม่เคยเบิกเลย
อ่า อ๋อ
อืม
ไลฟ์สดด้วยกันรับงานด้วยกันแล้วเขาก็บอกว่าพี่แพรรี่ฝากไว้ก่อนเพราะว่าโทรศัพท์ที่เขาใช้อยู่ตอนนี้
อ๋อ
iPhone 13มันจอมันแตก
อ่า
อืม
อ่า
ข้างหลังกล้องมันแตกแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวรอ15ออกเขาจะซื้อเขาก็เลยฝากเงินหนูไว้
อ่า อ่า
และเงินที่หนูไปซื้อให้เขาหนูว่าเป็นคนไปซื้อให้แต่เอาเงินเขาจ่าย
อ่ายืนยันว่าเราไม่ได้
อืม
ไม่ได้ให้เปย์
เปย์
100% เลยค่ะ
ในคอมเมนต์เขียนไว้บอกว่าซื้อให้ออกแล้วเราก็บอกว่าใช่
เออ
ไหนนะคะ
ในคอมเมนต์ที่เขาถามซื้อให้อะไรอย่างนี้
ก็หนูเป็นคนไปซื้อให้แต่เงินไม่ใช่เงินหนู
ซื้อให้จริง
ตรงประโยคมั้ยว่าซื้อให้จริง
เขาฝากหนูไปซื้อเขาฝากหนูไป
เออ
แต่เงินของเขาเอง
ซื้อ เงินเขาเอง 100% ค่ะไม่ใช่ถามผู้จัดการได้ก็เพิ่งแบบเคลียร์บิลกันไปล่าสุด
ๆอ๋อ เคบินด้วย
เคลียร์บิลค่ะเพราะว่าเขาทำงานแล้วเขาไม่ได้เบิกหนูนานมากแล้วแล้วเขาก็ฝากไว้เงินเขาแสนกว่าบาทนะคะ
อ่า
อืม
อืม
แสนกว่าบาทเขาเบิกซื้อ iPhone ไปเขาก็ยังเหลือเงินก้อนหนึ่งที่เขาเบิกไปเพราะเขาบอกว่าเขาจะไปจ่ายค่าเทอมให้น้องเขาด้วยอะไรด้วยหนูก็ให้เขาเบิกหนูไม่เคยแบบเงินเขาก็คือเงินเขาเงินหนูก็คือเงินหนูหนูไม่ได้เคยแบบอันนี้เลย
เออ ยืนยันว่าเราไม่ได้แบบว่าเปย์
สาย
ไม่
ตั้งแต่
เปย์
เปย์ไม่เปย์ก็หนูบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเปย์งานไม่เปย์เงินอยากได้ก็คือมาทำงานแล้วเดี๋ยวเก็บเงินไว้ให้
อ่า
แล้วถ้าอยากซื้อก็เงินเธอเธออยากซื้ออะไรก็แล้วแต่
อ่ะแล้วเขาให้ความคิดเห็นยังไงกับการที่เราจะกลับไปอยู่บ้าน
ก็เขาก็เหมือนว่าเขาก็รับได้ในสิ่งที่เราจะไปทำนะคะแล้วก็เขาก็ถ้าเป็นอย่างที่เขาพูดก็คือเขาพร้อมที่จะมาช่วยดูแลกิจการที่เราจะทำอย่างคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกดีใจถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเขามาจริงๆมาช่วยทำอะไรหนูคิดว่าหนูสามารถหางานให้เขาทำได้
อืม
อืมอ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องแม่ต่อไปนี้คือกระบวนการรักษาไงเพราะว่าเห็นว่าให้ยาแรงแล้ว
อยู่กับหนู ยามุ่งเป้าค่ะภาษาทางการรักษาทางมะเร็งก็ต้องใช้ยามุ่งเป้าเพื่อให้มันไปเป็นยาที่มันไปทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งโดยตรงแล้วสุขภาพแม่ก็จะไม่ได้แย่แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนว่ากระบวนการรักษาคือให้ไปครบแล้วนะคะ6
เออ อ่า ตรงจุด
เข็ม6 เข็มครบแล้วเสร็จแล้วก็ต้องเดี๋ยวนี้ต้องไปสแกนดูว่าก้อนที่มันเนื้อมะเร็งที่มันเป็นมันยุบมากน้อยขนาดไหน
อ่ะแต่ถ้ากระบวนการที่ต้องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
มันค่อนข้างสูงตรงนี้เรามีความพร้อมหรือเตรียมยังไงบ้าง
สูงมาก หนูคิดว่าหนูสามารถรักษาแม่หนูได้อีกหลายปี
อืม
อืม
อย่างดี
ค่ะ อย่างดี
อืม
อย่างดี
อืม อืมพอแม่ได้ข่าวแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ลูก
จะกลับไป
หมายถึงกลับไปบ้านใช่ไหมคะยังไม่ได้คุยกันโดยตรงแต่ว่าสาเหตุหนึ่งที่หนูกลับไปด้วยเพราะว่าเมื่อที่กลับไปบ้านครั้งที่แล้วอะหนูได้ยินแม่เขาไปเปยกับป้าเขาบอกว่าเขารู้สึกแบบมีกำลังใจมากขึ้นเวลาที่ลูกเขากลับมาบ้านมาเล่นมาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจแต่เขาก็เข้าใจว่าเดี๋ยวลูกเขาก็ต้องกลับไปทำงานเพราะว่าเขาต้องหาเงิน
ใช่ใช่เขา
อืม
ก็เลยอยากกลับไปอยู่ใกล้ๆชิดที่สุดเลย
นะคะ ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นเหตุผลหลักๆด้วยเพราะมันก็รู้เดี๋ยวมันก็จะรู้สึกติดค้างตัวเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะว่าเพราะว่าเราเคยพูดไว้ชัดว่าตอนเราสึกมาเราต้องการทำอะไรเรื่องอะไรแล้วเราก็บอกแต่แรกว่าเราไม่ได้สึกมาเพื่ออยากจะมาแบบ เพราะมันมีคนครหาหนูตอนรู้สึกใหม่ๆว่าสึกมาไม่อยากเข้าวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้นั่น
สุดท้ายแล้วเราอยากให้คนจำภาพแพรรี่ไพรวัลย์ในทิศทางหรือเป็นภาพไหน
ก็ตอนนี้ก็จำเลยลุคแบบนี้ก่อน แต่ที่หนูหายไปเดี๋ยวหนูอาจจะมีลุคใหม่ๆที่แบบจะดูดีมากขึ้นก็ได้นะคะติดตามแต่ในโซเชียลไงแต่ติดตามแล้วเดี๋ยวเจอกันในโซเชียลในช่องทางของหนู
เออ
ค่ะฝากไว้ออนไลน์
จะฝากบอก แฟนๆไหมที่
อืม ติดตาม
ใจหาย
หนูขอบพระคุณทุกคนนะคะขอบพระคุณที่ support แล้วก็เอ็นดูหนูงานที่หนูทำรายการที่มียอดวิวคนดูเป็นแสนเป็นอะไรเนี่ยก็เพราะว่ามี FC นี่แหละเข้าไปติดตามแล้วก็ชื่นชมขอบคุณที่ทำให้หนูทำงานจนหนูรู้สึกว่าหนูอยู่ในขั้นที่พอใจและประสบความสำเร็จในมุมของหนูคนเดียวนะคะกับงานที่หนูทำแล้วขอบคุณทุกคนที่ support และทำให้หนูเป็นแพรรี่ที่ถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณแล้วก็จะดีมากๆนะคะถ้าจะ support หนูต่อไปในแพลตฟอร์มอื่นๆในบทบาทอื่นๆหลังจากนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอินฟูท่านหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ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 
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ยองมึงถ่ายก่อน ดูไลน์ไม่ได้หรอก
แฮร์รี่จ๋าหนึ่ง